ผมขอเชิญสาธุชน
วัดบะขมิ้นโคกสัมพันธ์หมู่สิบตำบลโคกปีของอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วโดยพระครูสุธรรมคุณสารเจ้าอาวาสพร้อมผู้นำหมู่บ้านกรรมการหมู่บ้านและชาวบ้านทุกท่านทุกหลังคาเรือนขอเชิญสาธุชนร่วมงานบุญใหญ่งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตระหว่างวันที่แปดถึงสิบแปดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกกุมภาพันธ์พิธีพุทธาภิเษกพระเนื้อผงพุทธคุณหลวงพ่อสงวนหลังปลาตะเพียนคู่แปดกุมภาพันธ์พิธีเปิดงานและขอเชิญสาธุชนผู้มีใจเป็นกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิตจองเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายเหล็กน้ำพีขนาดสิบสองนิ้ว หนึ่งแสนบาทขนาดเก้านิ้ว หนึ่งหมื่น บาทขนาดเจ็ดนิ้ว สี่พัน บาทร่วมจองเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่านร่วมปิดทองลูกนิมิตและร่วมกิจกรรมงานบุญมากมายและในงานขอเชิญสาธุชนท่านที่ดวงตกดวงอับดวงไม่ดีราศีไม่แจ่มใสค้าขายติดขัดการงานไม่เจริญรุ่งเรืองเข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีขับไล่สิ่งชั่วร้ายเสนียดจันไรให้มีแต่โชคดีตลอดปีและตลอดไปในงานมีมหรสพชมฟรีทุกคืนอาทิเช่นสายันนิรันดร
ประตูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
บัวฟ้าใสท็อปไลน์
หลายปีแล้วบ่เห็นแววมาแว มาแวพี่มาแวคือตัวเป็นคักแท้
เด่นชัยวงสามารถ
หลงหักเมียเขาคันเว้ากะยานคนได้ยิน
บัวผันทั้งโส
สวรรค์บัญชาหรือว่านรกเป็นใจ
วิเชียรซ้ำเหมา
เต้ยโศกเต้ยโศกให้เนี่ย เต้ยโศกเต้ยโศกให้เนี่ยยกมือแจ้แดอยู่ข้างเวที
ปอยฝ้ายมาลัยพร
เด็ดดอกกระเจียวเหลียวหาคนเป็นคู่ป่านนี้ชมตรูอยู่ใส่เออ น้อง
และเฉลิมพลมาลาคำ
เมียเผลอเมื่อไรจอบลอยไปงานล่อน ร่วมหลับนอนกับเธอเมียเผลอยามใดจะลอยไปเคียง
และในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ขอเชิญร่วมพิธีสุดยอดมหามงคลเข้มขลังพิธีตัดหวายลูกนิมิตในเวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีติดต่อสอบถามจองมีดตัดหวายลูกนิมิตได้ที่พระครูสุธรรมคุณสาร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก สอง แปด ศูนย์ แปด ห้า พระยอดชายอาภากโร ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สอง แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอบต.บุญเรืองของเดช ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ เก้า สอง สอง หนึ่ง สอง คุณขุมทองจงปั่น ศูนย์ เก้าส อง สี่ สี่ แปด สอง หนึ่ง แปด เจ็ด จองเป็นเจ้าภาพโรงทานจองร้านค้าได้ที่พระยอดชายอาภากโร ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สอง แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอบต.บุญเรืองของเดช ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ เก้า สอง สอง หนึ่ง สอง คุณขุมทองจงปั่น ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ แปด สอง หนึ่ง แปด เจ็ด สาธุชนผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารออมสินเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ หก สี่ หก เจ็ด หก หก สาม ชื่อบัญชียอดชายสุดวิไลในวงเล็บอาภากโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสอย่าลืมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดบะขมิ้นโคกสัมพันธ์หมู่สิบตำบลโคกปีของอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว แปดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่
ฝังนิมิต เป็นเขา มูลความสมบูรณ์เต็มอัตรา